มาแล้วเจ้าตะขาบหมาเดินจงกรม ของวัดโกศลมชิมวาท มันก็ทำกิจวัตรของมันเป็นประจำ มันมาครั้งแรก ผอมแห้ง ได้รับการ ดูแล จาก พระในวัด ทำให้มันมีร่างกาย แข็งแรงขึ้น เมื่อมันแข็งแรงขึ้นแล้ว มันก็ ทำกิจวัตรของมัน ในการเดินจงกรมเป็นประจำ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ แปลก กว่า หมาตัวอื่นๆ เดี๋ยวเราจะตามไปดูเส้นทางที่ มันเดินจงกรม
กินข้าวอยู่นี้แล้วก็ไปอยู่กับดีนะพ่อโจร นั่นเรื่องมันก็มานอนอยู่นี้นำสามตัวนี้
ทำตัวนี้
มันมาใช่มันโบมาหาเครื่องกินฮะ
แล้ว
มันเอามาวิ่งข้าวกิน
พฤติกรรมที่มัน เดินรอบอุโบสถนี่
แต่ว่ามันภาวนาไว้
กี่วันแล้วที่มันวิ่งรอบอุโบสถอย่างนี้
อาทิตย์ไป
อาทิตย์กว่าแล้ว
ได้เอารถใต้อาทิตย์ทางที่มันโลภเนี่ยนะน้ำป้ายานะ ไอ้ บักกี้เคฟชื่อมันฮะ
มันวิ่ง บักขี้เคปอ๋อบักขี้เคป
เขาดอยตังชื่อมันบักกี้เคฟ
ว่ามีผู้ใดบอกมันบ่มันไปเอง
บ่มี
บ่ได้หัดบ่ได้เฮียนให้มัน
มันบ่มีแคว
ถึงเวลา
เอวโคกมันออกหมดแล้ว
มันก็ไปเดินรอบ
ถึงเวลาไปเลยมือนี้มันเรียกว่าหากินข้าวต้มมันหาบ่มีเครื่องกิน
ขันกินแล้วมันก็ไป
กินแล้วมันก็ไปเล่นเลยล่ะ อันนี้มันเล่นมาแล้ว
มัน เดินจงกรมรอบ วันหนึ่งมันจะไปประมาณกี่รอบ
สี่โลห้าโล
กี่รอบ5 รอบ
แล้วก็เอามาซาเมย เอามาซื้อซาเมยแล้วกับมันก็ไปอีกแล้วนะ
คิดว่ามันคงจะป่วยมา
มันป่วยมาโอ้มันมีแต่กระดูกคางนี่
โอ้
ที่แต่กระดูกคางมันมาแต่บิดฮะ
พอมันอยู่ดีสบายแล้วมันก็เลยอยากบูชาบ่
บอกว่าละนาไว้
บูชาโบสถ์โอ้สิ
ร่างกายแข็งแรง
เดินรอบอุโบสถหลังเก่า
ลองหลังเก่าไปท่ายเอาตามมันป้ายานั่นแหละที่มันเป็น